แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดต 5 กุมภาพันธ์ 2566 เราจะมาอัปเดตตรวจสอบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2566 หากถูกหลอกขอข้อมูลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เราจะต้องทำอย่างไร เช็คบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2566 ล่าสุดวันนี้นะคะ มิจฉาชีพแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลัง แจ้งประกาศผลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ว่าเป็นผู้ได้รับสิทธิ์และให้ทำธุรกรรมในลักษณะต่างๆ ตามคำแนะนำของมิจฉาชีพ หากถูกขอข้อมูลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เราจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะ ก่อนไปอัปเดตรายละเอียดเพิ่มเติมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ตรวจสอบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่านไม่ผ่านปี 2566 นะคะ เช็คบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2566 หลังจากมีการประกาศผล บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ปัจจุบันมีมิจฉาชีพแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลัง หลอกลวงให้ประชาชนหลงเชื่อว่าเป็นผู้ได้รับสิทธิตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ หรือโครงการปี 2565 นะคะ และให้เราทำธุรกรรมในลักษณะต่างๆ ตามคำแนะนำของมิจฉาชีพ ซึ่งล่าสุดกระทรวงการคลังขอย้ำว่าขณะนี้ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ยังไม่ได้มีการประกาศรายชื่อ ประชาชนผู้ได้รับสิทธิ์ เนื่องจากข้อมูลทางโครงการมีจำนวนมาก ต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติจากหน่วยตรวจสอบสิทธิ์หลายหน่วยงาน เพื่อให้มีความถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ ซึ่งจะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จและประกาศให้ประชาชนทราบโดยเร็วต่อไป ซึ่งกระทรวงการคลังไม่มีนโยบายให้เจ้าหน้าที่โทรศัพท์ไปแจ้งผลการตรวจสอบสิทธิ์ให้แก่ประชาชนรับทราบและหรือแนะนำให้มีการทำธุรกรรมใดๆ จึงขอให้พี่น้องประชาชนอย่าหลงเชื่อและดำเนินการธุรกรรมต่างๆ ตามคำหลอกลวงของมิจฉาชีพ เมื่อถูกหลอกขอข้อมูลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องทำอย่างไรนะคะ อันดับแรกร้องทุกข์หรือแจ้งเบาะแสได้ที่สถานีตำรวจในท้องที่และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ติดตามข้อมูลข่าวสารได้ในช่องทางต่างๆของกระทรวงการคลัง ได้ผ่านเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th หรือ welfare.mof.go.th และศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐโทร 021092345 เวลา 8:30 น.ถึง 17:30 น.เว้นวันหยุดราชการนะคะ ปัจจุบันมิจฉาชีพใช้หลากหลายวิธีการเพื่อหลอกลวงประชาชนให้ตกเป็นเหยื่อ ขอให้พี่น้องประชาชนได้เพิ่มความระมัดระวัง พร้อมแจ้งเตือนผู้สูงอายุให้รู้เท่าทันกลโกงของกลุ่มผู้ไม่หวังดี ที่สำคัญขอความร่วมมือ ไม่แชร์หรือส่งต่อข้อมูลที่ไม่ทราบแหล่งที่มา ไม่น่าเชื่อถือในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ เพราะอาจจะสร้างความเสียหายต่อผู้อื่นได้ ส่วนผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของกลุ่มมิจฉาชีพสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ที่สถานีตำรวจทั่วประเทศ เช่นเดียวกับผู้ที่พบเบาะแสของการกระทำความผิด สามารถแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการตามกฎหมายได้ต่อไปนะคะ อัปเดตตรวจสอบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2566 หลังถูกหลอกขอข้อมูลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน